อ่ะวันนี้มาลองกันหน่อยจริงๆ ไม่เคยซื้อมาขายนะรุ่นเนี้ย คือช่วงนี้เนี่ยยอดขายโตโยต้าตก ผมเนี่ยขายรถโตโยต้ามาแบบว่าหลายปีอ่ะคือขายมา 10 กว่าปีนะโตโยต้าเนี่ยแล้วก็จริงๆ เริ่มขายรถคันแรกๆเนี่ยก็โตโยต้าวันนี้อยากรีวิวให้โตโยต้าเยอะหน่อยนะ เพราะว่ายังไงผมก็เอาใจช่วยไม่อยากให้โตโยต้าเนี่ยหายไปจากโลกนี้แล้วก็ เราก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะอยู่กับเทคโนโลยีของญี่ปุ่นมานานนะวันนี้ก็อยากจะรีวิวให้เขาเยอะหน่อย ตัววันนี้ใครรู้เปิดคลิปมาเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้เห็นหน้าปกรู้ไหมครับ ทายกันหน่อยซิรุ่นอะไรนะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ขับดีนะนี่เข้าโค้งนะครับ steering พวงมาลัยอะไรต่างๆนะ balance โคตรดีนิ่มนะครับสไตล์โตโยต้าแหละอาจจะนิ่มๆแบบโยนๆย้วยๆนะ สไตล์รถญี่ปุ่นนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะ ดูนิดหนึ่งเบาะผมไม่เคยจับไม่เคย test เลยนะ บอกก่อนนะโนฮาวผมนี่สำหรับรุ่นนี้ไม่เคยอ่าน manual บรรยายจากความรู้สึกล้วนๆนะครับ เบาะนะครับเป็นไฟฟ้าข้างนี้ ข้างนู้นไม่รู้ไฟฟ้าหรือเปล่านะ บางทีโตโยต้าชอบให้ option มาแปลกๆ แต่นี่คือตัวท็อป เดี๋ยวล้วงๆไปก่อน ไม่มีจริงๆด้วยเห็นป่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวนะ ผมใช้โนฮาวล้วนๆนะ ใช้สัมผัสล้วนๆเลยนะ ด้านบนให้หลังคาเป็นแบบสลูปมาครึ่งท่อน โอเคอยู่ มิติการขับขี่ วิสัยทัศน์เยี่ยมให้ 100%เลย สไตล์รถญี่ปุ่นเลยนะครับ ไม่มีอะไรบดบังนะครับ มองกระจกอะไรต่างๆ กะระยะง่ายมากพวงมาลัยอะไรเบานะฮะ แล้วก็เนื่องจากด้วยเขาเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะเขาก็จะบอกเลยว่า range กิโลอะไรต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้วิ่งไป 98,000 แล้วก็เป็นแบบไฮบริด มีกะระยะนู่นนี่นั่น รุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมว่าได้ 20 กว่าโลเลยนะ 20 กว่ากิโลลิตร ผมไม่ได้อ่านนะ แต่ว่าดูผ่านๆ ควบคุมพวงมาลัยอะไรต่างๆ เนี่ยง่ายนะครับ multifunction เขาให้มา 2 ฝั่ง มี cruise control มี lane change ให้ คือด้านข้างเนี่ยนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยเขาจะมีตัวระวังนะครับ เป็นเหมือนว่ารถมาด้านข้าง สมมุติเราจะเปลี่ยนเลนมันจะมีตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวกล้องส่องซูมไปให้ มันจะมีตัวเล็กๆนะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยเขาจะบอกว่าเราว่าเปลี่ยนได้ไหมก็จะขึ้นส่องมาให้นะครับ ขี่นุ่มนวลสบายนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ดีมากๆนะครับ หน้าจอเป็นแบบสัมผัสแล้วนะครับนี่ผมปรับไปนี่ไม่ได้อันตรายนะ ขับไปปรับไปก็ไม่อันตราย คือการแสดงผลอะไรต่างๆ เนี่ยไม่ช้านะ ถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับ เชื่อม Apple CarPlay ได้นะครับบลูทูธอะไรได้นะครับวิทยุอะไรต่างๆ สั่งงานด้วยเสียงก็ได้ด้วยอันนี้ลอง เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใครอยากลองก็ซื้อไปลองนะ รีวิวให้นิดหน่อยพอ ใครอยากลองซื้อไปลองนะ แล้วก็แอร์นะครับ สามารถปรับโหมดได้นะครับ แยกซ้ายขวาได้นะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะ แอร์เย็นแน่นอน รถญี่ปุ่นเนี่ยเปิดประมาณ 22 เลยนะ คือบรรยากาศตอนนี้นะ ข้างนอก 38 องศานะ แต่ปรับเนี่ย 22 23 อะไรโอเคแล้วนะครับ ภายในสวยนะครับ เบาะด้านหลังอะไรพวกต่างๆ พับได้นะครับ
You make it fine.
You can save a life. You can save.
There's no blame in this game of pain. We just wanna feel okay, feel the hurt, erase. A new star shines in a moonless night. A new scar finds somewhere dark to hide, but that won't be you. It's not your time, you got a whole life to find while you're here alive, yeah. Each day is a new day, never the same, so get through. You can do this, choose to stay, okay? Don't take your life for granted, this whole universe dead, but you on this planet. I know life can feel like it's hard to manage, but this life is a gift, like a tree was planted. And this world needs you and I need you too, so please push through, do what you need to do. I'll always be right here through the day and night, whether it's physical or not, no, I'm by your side, yeah. I wish you would step back from that ledge, my friend. I know mistakes were made and they all hurt today, but time will help them fade away. I wish you would step back from that ledge, my friend. You got a life ahead of you, and times get better too. You need a better view. Can you trust that you were made of light, from the dust that came from starry nights? Can you love that you were made just right? You were made to fly. You can say
I wish you would step back from that ledge, my friend. I wish you would step back from that ledge, my friend. I wish you would step back from that ledge, my friend. I wish you would step back from that ledge, my friend.
Can you trust that you were made of light, from the dust that came from starry nights? Can you love that you were made just right? You were made to fly. You can save a life. You can save a life.
รุ่นนี้คุ้มราคาแน่นอนนะครับ ป้ายแดงล้านกว่าบาท วันนี้ประหยัดไปเยอะมากอยู่ที่ AB Premium Motor ใครหารถสภาพดีๆ มือเดียวสภาพป้ายแดงแบบนี้นะครับ ราคาพิเศษเพียง 729,000 บาท ว้าวแน่นอน